มีคนเข้ามาคอมเมนต์อาตมา เล่าเรื่องผีให้ฟังอีกหน่อยพะนะว่า ตามที่จริงอาตมาก็บ่ค่อยอยากเว้าดอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาบ่เห็นนำเฮาแหม เขาก็สิว่าเฮาบ้า แม่นบ่ล่ะ <laughs> เนี่ยเขาบ่เห็นนำเนาะ อันนี้อาตมาก็สิเว้าให้ฟังอยู่ แต่ว่าให้ฟังเป็นนิทานก็เป็นพอ ส่วนหลายนี่อาตมาสิเห็นสิ่งที่เหนือธรรมชาตินี่ ก็ช่วงน้อยๆ คักๆ เด้โยม 3 ขวบ 4 ขวบประมาณนี้นะ สิเห็นเรื่อยเลย หาคำตอบบ่ได้ เรื่องแรกก็คือตอนสมัยอาตมาอยู่ประมาณ 3 ขวบหรือ 4 ขวบนี่แหละ ไปกับยาย ยายลาวพาไปเกี่ยวข้าวอยู่ตีนภูพุ้นเด้ ภูเม็ง มื้อนั้นจักว่าลาวเป็นจั่งใด ลาวอาบน้ำอยู่พุ้นพร้อม กินข้าวอยู่พุ้นพร้อม จนว่าค่ำจนว่ามืด บาดทีนี้ลาวก็เลยพาย่างกลับบ้านเด้ บาดทีนี้ จากนามาบ้านประมาณเกือบ 2 กิโล ต้องย่างมา ลาวสิจูงแขนอาตมาย่างมานำทาง แนวเด็กน้อยเนาะ อาตมาก็เป็นคนมักสอเนาะ ใหญ่ๆ อันนี้อีหยังนี่ ลาวก็ว่า โอ้ย หุ่นไล่กา หุ่นไล่กา บ่คันโดนก็ใหญ่ๆ อีหยังนี่ ลาวก็บอกอันนั้น บอกอันนี้ อยู่นำทาง จนว่าลาวสูนพุ้นละ โอ้ย ยักษ์เด้อนั่นน่ะ ยักษ์สิมากินคน ยักษ์สิมากินตับเด็กน้อย คันเด็กน้อยสอดูพะนะว่า อาตมาก็เลยเงียบ <laughs> พอจะย่างไประหว่างวัดป่า มันสิมีวัดป่าอยู่วัดหนึ่งเด้ อยู่หั่น อยู่ใกล้ๆ วัดป่าภูมิพระแต่กี้เนาะ มันสิมีแท่นหิน อาตมาก็เลยซี้ขึ้นอีกเด้ ซี้ใส่แท่นหินนั่นล่ะ ใหญ่ๆ ผู้ใดเด้ เขาเจ้าคือมานั่งอยู่นี่ ยายอาตมาก็เงียบบ่ตอบ อาตมาก็ถามอีก ผู้ใดเด้ ใหญ่ ใหญ่ ผู้ใด โอ้ย เขาเจ้ามาไฮ่มานา ไปให้ฟ้าวเมือ ลาวกำแขนอาตมาเทิงย่างเทิงฟ้าวเทิงแล่น <laughs> กับพร้อมกันเทิงอุ้มอาตมานะ พอแต่เช้ามา ลาวถามอาตมาเนาะ ก็สิมีหมู่ลาวเนี่ยนั่งอ้อมกัน หลายคนอยู่ สามสี่แม่ มื้อวานมึงไปกับแม่ใหญ่มึง มึงเห็นหยัง อาตมาก็ตอบว่าเห็นคน จักคน บ่ฮู้ หลายคนอยู่ ผู้ลางแม่ก็ ว้าย โอ้ย ผีคักๆ พะนะว่า ผู้บางคน อาตมาบ่ฮู้จักเด้ว่าแม่นผี ความใสซื่อเลย หลังจากนั้นมา ลาวก็บ่พาอาตมาอยู่ค่ำจักเทื่อ ฮอดบ่าย 4 5 โมง ลาวเมือโลด พอแต่ใหญ่มาจักหน่อย มื้อนั้นมันเป็นงานเฮือนดี งานคนตาย เขาเจ้าสิเอาอาหารใส่ถาดใส่พาข้าวแม่นบ่ล่ะ ให้พระทำพิธีหยังเรียบร้อยแล้ว ไปวางอยู่ซานเล้า ในตอนนั้นอาตมาก็เห็นคนอยู่ประมาณสามสี่คน ใส่ผ้าขาวม้า นั่งกินอยู่หั่นล่ะ นั่งกินอยู่ถาดพาข้าวนั่น สามสี่คน อาตมาก็บ่สงสัยหยังดอก ก็บ่ฮู้จักว่ามันเป็นผีเป็นหยัง แต่สิมาฮู้จักตอนใหญ่ขึ้นมา จั่งว่า อ๋อ พวกวิญญาณเร่ร่อน บาดที่นี่เรื่องที่สาม เป็นเด็กน้อยละ ความสิใหญ่ ประมาณ ป.1 อนุบาลนี่ละ ไปจำศีลอยู่วัดกับยาย ไปนอนวัด เว้าให้มันง่ายๆ ซะ หลังจากที่เพิ่นพาทำวัตรทำวา เสร็จกิจทุกอย่าง ก็พากันจัดที่นอนไผที่นอนมัน อาตมาก็ได้มานอนอยู่หม่องขอบหน้าต่าง อยู่บ่ไกลจากยายดอกประมาณเมตรหนึ่ง เดิกๆ ละโยม ประมาณ 4-5 ทุ่มนี่ละ คาดด้วยสายตา มันมีหมูน้อยสองสามตัวนี่ล่ะ แล่นขึ้นมาเทิงศาลา ทั้งๆ ที่ว่าศาลาปิด บ่มีไผเปิดศาลา เป็นลูกหมูน้อยแม่ฮ้อง <coughs> ฮ้องคือจั่งลูกหมูน่ะ โยมจินตนาการเอาเด้อ ฮ้องคือจั่งลูกหมูเลย ดวงตาของมันสิเป็นสีเหลือง มันสิมีแสงจันทร์น้อยๆ อยู่เด้ พอฮู้จักว่าดวงตาของมันเป็นสีเหลือง อันนี้ล่ะก็คือเรื่องราวที่อาตมาเห็นตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ก็ถามอยู่ว่า ยายใหญ่ ผู้ใดเอาหมูมาปล่อยไว้นี่ ลาวก็มีแต่ว่าบ่มี บ่มี บ่มี ไผสิเอาหมูมาปล่อยไว้เทิงศาลา นอน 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 มันหนวกหูเพิ่น